ส่วนน้องปายช่วงนี้มีงานติดต่อกันหลายวันมากๆทุกคน เมื่อคืนนี้น้องก็มีคอนเสิร์ตนะคะ น้องมีงานติดต่อกันหลายวันมาก พรุ่งนี้ก็เป็นคอนคู่ วันนี้คอนเดี่ยว พรุ่งนี้คอนคู่ แล้วน้องก็มีถ่ายงานด้วย แล้วก็มีแบบไปออกรายการด้วยช่วงนี้ น้องปายเยอะ ของน้องนุกก็เยอะเหมือนกัน แต่ของนุกแบบส่วนมากงานที่โดนยกเลิกไปตั้งแต่นู่นนะคะ ก็งานเดี่ยวซะส่วนมากแล้วมันเป็นงานประจำปีนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย ก็น้องก็จะว่างเยอะหน่อยน้องนุก เดี๋ยวคือบุ๋มเชื่อว่าเดือนหน้าเนี่ยแหละ เยอะแน่นอนทั้งสองคน สาธุเนาะขอให้คอนคู่เยอะๆแบบนี้เหมือนเดือนนี้เนาะเดือนนี้งานน้องถือว่าเยอะมากนะ คู่ก็เยอะนะถือตั้ง6งานนะทุกคนกำลังดีนะบุ๋มว่า6งานเนี่ยกำลังดี สำหรับบุ๋มเนาะมันจะได้แบบว่าเนาะพวกเราด้วยชิปคู่อ่ะมันไม่เหงาไงจริงๆเดี่ยวมันเหมือนขาดอะไรสำหรับบุ๋มอ่ะประจำเลยนะบุ๋มเนี่ยเห็นคนนึงมันนึกถึงคนนึงไงด้วยเรามันชิปคู่อ่ะแต่ก็ไม่เป็นไรเราเข้าใจ ก็ดูน้องซาวจ้า วันนี้คืนนี้ไปเลยซื้อ stream live ทั้งน้องนุกน้องปายค่ะ
เอาเพลงถูกใจวัยรุ่นหน้าเวทีแล้วกันครับ ใครเรียก วันนี้เกือบได้กินลูกป๋าสันไปแล้วนะครับ อย่าให้ได้ยินเสียงเด็กเป็นอันเด็ดขาดทำไม ร้องแบบเคยได้ยินเสียงเด็กร้องที่แบบว่า อีกนิดเดียวจะกั้นหายใจแล้วอะไรนะ ไม่ได้ยีกแม่เบสเป็นคนอุ้ม ส่วนไปเป็นคน entertain เด็กน้อยไงเราต้อง entertain น้องอย่าร้องนะลูกอย่าร้องอย่าร้องอย่าร้องเดี๋ยวจัดผลงานเพลงเพื่อชีวิตให้กับหน้าเวทีได้ฟังสักหนึ่งทียินดีต้อนรับสู่คอนเสิร์ตปายปายโอริโอแบบเต็มรูปแบบครับเราจะไม่ sound check กันแล้วเดี๋ยวเราเล่นคอนเสิร์ตกันเลยครับ โอเคไหมเยี่ยม very good good time thank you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  วันนี้บรรยากาศสบายๆห้ามตีกันนะครับเพราะว่าวันนี้เด็กเล็กเยอะนะเมื่อวานตีกันได้แต่วันนี้อย่าเพิ่งตีกันนะจ๊ะ ช่วยชีวิตอ่ะ ได้ช่วยกันนะช่วยกันนะ ช่วยกัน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  ตื่นแต่เช้าทุกวัน ที่ที่เดิมประจำ ที่เติมความใฝ่ฝัน ดังว่ามีเธออยู่ข้างกาย ถึงบางวันจะยากบ้าง ฝนจะตกหรือร้อนปานใด ฉันก็เพียงแต่ตามไป ก่อนจะเดินทางไป ในผู้คนมากมายที่เจอข้างใน เธอยังเปล่งประกายแสงแรงเสียดใจฉันภาวะ หน้ามือเธอจะเป็นลม หัวใจหล่นหายบนทางเท้า เราข้างในพบใครคนหนึ่ง ซึ่งยึดครองของใจของเธอ รู้ดีว่าเมื่อเธอมองตากัน ความรักเธอนั้นฉันยิ่งใหญ่เหลือเกินแต่รักไม่รู้ทำไงใจมันบงการ ให้คอยติดตามเฝ้ามองเธอ ไม่เคยฟังเหรอครับ มันเหมาะกับทุกคนมากเลยนะเนี่ยแต่นี้ปายเคยฟังตั้งแต่สมัยมัธยมแล้วก็ชอบมาก ลองเดินดู รักได้ยัง ดักรอเธอตั้งนาน ข่าวน้อยมาตามทาง ว่าเธอเข้าแต่งงานที่ป่า กลางซอย เราข้างในพบใครคนหนึ่ง ที่สมสารของบ้านฉันเอา เขาเกินกว่าจะไปยินดี อยากบอกชายคนนี้แอบรักเธอ มาแสนนาน รู้ดีว่าเมื่อเธอมองตากัน ความรักเธอนั้นช่างยิ่งใหญ่เหลือเกินแต่รักไม่รู้ทำไมใจมันบงการ ให้คอยติดตามเฝ้ามองเธอ
รู้ดีว่าเมื่อเธอมองตากัน
ความรักเธอนั้นช่างยิ่งใหญ่เหลือเกินแต่รักไม่รู้ทำไมใจมันบงการ ให้คอยติดตามเฝ้ามอง